โอเค หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่า อ่า มา ก็คือ หลังจากที่เราเป่าไฟเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ พอมองจากผิวเผินถ้าคนไม่ได้เข้าใจมันนะฮะ มันก็จะมองว่าเออมันก็เหมือนทองสีเดียวกัน แต่พอหลังจากที่เราเป่าไฟเสร็จแล้วทิ้งให้แห้ง เราลองเอามาวางบนเทียบบนกระดาษ เอ สี่ นะครับ เราจะเห็นชัดเลยว่าสีมันต่างกันมาก อย่างที่ผมบอกว่าอันซ้ายเนี่ยก็คือทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติ ส่วนอันขวาเนี่ยคือทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดที่เขาขายกัน แต่ ผมคาดว่าร้านขายส่งร้านนั้นนะฮะ ที่นำมาที่ที่นำมาขายเนี่ย ดันเอาทองเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอเป่าไฟออกมาแล้วมันจะสีออกเขียวนะครับ อย่างที่เห็น อ่า ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า แต่ถ้าตัวจริงของมันนะชัดแจ๋วเลยครับ แต่ในกล้องก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่ง เราจะหลีกเลี่ยงในการซื้อ อ่า ในการซื้อทองเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นเขียวอย่างนี้จากร้านไหนได้บ้าง ก็คือเราต้องต้องดูด้วยว่าเวลาเราเข้าไปซื้อทองร้านนั้นนะฮะ ร้านนั้นนะเขาจะแปะป้ายเลยว่าเขาเอาทองมาจากโรงงานไหน ร้านขายส่งยี่ห้ออะไรชื่ออะไร แปะไว้ทางข้างฝาของเขาหรือว่ามันเป็นโลโก้อะไรสักอย่างนะครับ ที่เขียนว่าสที่ได้รับอ่าได้รับการรับรองจากสคบนะครับ มันจะเป็นป้ายสติกเกอร์เลยครับ แปะอยู่ตรงกำแพง ซึ่งร้านผมมีแน่นอน อ่าคือรีวิวนี้คือร้านของจากของร้านทองของห้างทองผลเจริญนะครับผม ซึ่งถ้าหาที่ไหนไม่ได้ซื้อที่ไหนไม่ได้มาซื้อร้านผมได้นะครับผม ห้างทองผลเจริญนะครับ ทองคุณภาพผ่านมาตรฐานแน่นอน สคบรับรองนะครับผม เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ขอบคุณมากครับ